ผมตอนนี้มาเป็น หัวหน้าคณะกรรมการครับ เรียนพื้นฐานแบบนี้ก่อนจะได้ทำความเข้าใจด้วยกันว่าวันนี้เรามาทำไมนะครับก็คือทุกปีเราจะมีการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดทุกปีซึ่ง กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีอยู่4กิจกรรมเพราะว่าเรา4กิจกรรมก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น กลุ่มองค์กรดีเด่น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นแล้วก็ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นนะครับเพราะว่าที่ เราร้อยเรียงแบบนี้เพราะอะไรนะเพราะว่าในการพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านตำบล เราบอกว่าหมู่บ้านตำบลจะเข้มแข็งได้เนี่ยต้องเริ่มจากคนก่อนใช่ไหมฮะก็คือเราต้องทำให้คน มีจิตอาสา ที่จะเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเพื่อชุมชนของตัวเองเยอะๆนะครับคนที่มีจิตอาสาในสายของกรมการพัฒนาชุมชนเราเรียกถ้าเป็นในระดับหมู่บ้านเราเรียกว่า อาสา พัฒนาชุมชน นะครับเราก็ได้มีหมู่บ้านละอย่างน้อย4คน ก็ทำหน้าที่ต่างๆมากมาย ในระดับหมู่บ้านอย่างน้อย4คนเป็นผู้ชายและก็ผู้หญิงในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ในระดับตำบลเราก็จะมี ผู้นำเมื่อกี้อาสาพัฒนาชุมชนในระดับหมู่บ้านเนี่ยเราเรียกว่าอาสาพัฒนาชุมชนในระดับตำบลเราเรียกว่าผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนในระดับตำบลเนี่ยก็จะมีผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้ชาย1ท่าน แล้วก็ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน1ท่านดังนั้น คือถ้าเกิดในทุกๆพื้นที่ถ้าเกิดมีคน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็งเนี่ยเราก็มั่นใจว่า พื้นที่นั้นจะมีคน นำในการพัฒนา นะครับพอจากผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนแล้วเนี่ยอีกกิจกรรมหนึ่ง ก็คือ ใน เมื่อกี้เป็นบุคคลใช่ไหมฮะแต่นี้ตั้งแต่คนตั้งแต่1คนขึ้นไปมารวมตัวกันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม ในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนตำบลก็เหมือนกันดังนั้น ถ้าเกิดหมู่บ้านชุมชนตำบลจะพัฒนา สำเร็จยากถ้าเกิดไม่มีกลุ่มที่เป็นแกนหลักในการพัฒนานะดังนั้นกลุ่มเนี่ยก็คือเดี๋ยว เวลาเราฟังเนี่ยเราจะฟังว่ากลุ่มที่ท่านนำเสนอ สามารถ เป็นแกนหลัก ในการพัฒนาอย่างไรนะดังนั้น เวลากลุ่มเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นผู้นำอชเนี่ยเราก็จะเล่าความสำเร็จว่า นำเป็นคนนำให้คนอื่นมาร่วมกิจกรรมพัฒนาอย่างไร แต่พอมาเป็นกลุ่มปุ๊บเนี่ยเราก็อยากฟังว่า กลุ่มเนี่ยคงเป็นแกนหลักในการพัฒนา หมู่บ้านพัฒนาตำบลอย่างไรนะนอกจากความสำเร็จในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านแล้วเนี่ยแล้วท่านเป็นแกนหลักนะในการที่จะชวนคนนู้นคนนี้มาพัฒนาหมู่บ้านตำบลของเราอย่างไรนะเมื่อกี้คนแล้วกิจกรรมที่1คนกิจกรรมที่2เป็นกลุ่มกิจกรรมที่3ในเรื่องของการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นในทุกๆปีเราก็จะดูหมู่บ้าน เมื่อก่อนเราเรียกว่าหมู่บ้านพัฒนา แต่ใครรุ่นอายุมากๆก็จะทันนะหมู่บ้านพัฒนาแต่ตอนหลัง เนื่องจากประเทศไทยของเรา เรามีวิสัยทัศน์ในการเป็นประเทศ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนั้น ในระยะหลัง หมู่บ้านพัฒนาเราก็บอกว่าต้องเป็นหมู่บ้านที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ดังนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อเรียก เมื่อก่อนเราบอกว่าประกวดหมู่บ้านพัฒนาแต่ตอนหลังเราก็เป็นการประกวด หมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คำว่าอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยเป็นคำที่สมเด็จพระนิธิฐานเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่าน ทรง พระราชทานไว้ดังนั้นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครได้รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขก็จะได้เข้าเฝ้าเมื่อก่อนมีรางวัลเดียวนะคือหมู่บ้าน พัฒนานะครับแล้วก็หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเป็นสุขจะได้เข้าเฝ้า พอจากที่คนแล้วกลุ่มแล้วเป็นหมู่บ้านจากหลายๆหมู่คือเมื่อก่อน การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นเนี่ยก็จะจบที่ระดับหมู่บ้านแต่ตอนนี้โลกก็เปลี่ยนไประดับหมู่บ้านก็จะเล็กนะ ปัจจุบันเราก็เพิ่ม ตำบลเข้มแข็ง มาอีกหนึ่งกิจกรรม นี่คือเราอยากรู้ว่าในหนึ่งตำบลเนี่ยมีการร้อยเรียงกันยังไงท้องถิ่นท้องที่ ทำงานร่วมกันยังไง นะครับดังนั้นเราก็บอกว่าตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาไปพอเพียงนี้นะฮะดังนั้นคือตำบลเข้มแข็งก็ไม่ได้เข้มแข็งโดยทั่วไปแต่ว่า ใช้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอย่างไรนะครับดังนั้น กิจกรรมคัดสรร กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นเนี่ยก็จะมีอยู่4กิจกรรม ดังนั้นทุกอำเภอเนี่ยก็จะเสนอผลงานเข้าไป4กิจกรรม แต่ว่าเนื่องจากจังหวัดกาญจนบุรีจะเป็นเราเป็นจังหวัดใหญ่นะ คณะกรรมการไม่มีโอกาสที่จะมาดู4กิจกรรมในทุกอำเภอได้ในรอบแรก ทางจังหวัดเราก็ได้ออกแบบให้มีคณะทำงาน กลั่นกรองโดยผ่านระบบซูม ก็คือ4กิจกรรมเนี่ยของอำเภอสังขละบุรีก็มีผู้นำอชดีเด่นชายหญิง มีกลุ่มองค์กรแกนหลักก็คือกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน ที่เรามาอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ หมู่บ้านแล้วก็ตำบลเป็นตำบลหนองรูแต่ก็เสนอโดยผ่านระบบซูมนะครับซูม พอเสนอแล้วเนี่ยทั้ง13อำเภอคณะทำงานที่ท่านผู้ว่าราชการแต่งตั้งขึ้น ก็เลยคัดมาให้เหลือ5อำเภอ นะครับ5อำเภอก็เพื่อแต่ว่า5อำเภอ เราก็จะคัดมาเฉพาะ1ลำดับที่1ถึง3ที่ได้คะแนน1ถึง3นะฮะ แล้วก็คณะทำงานคณะกรรมการที่ท่านผู้ว่าราชการแต่งตั้งขึ้นเนี่ยที่มีท่านรองพันวิภาปิยมุตระเป็นประธานคณะกรรมการก็ออกมาเยี่ยมในพื้นที่นะครับดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าที่เรามาวันนี้คือมาในกิจกรรม กลุ่มองค์กรแกนหลักนะดังนั้นก็จะกระจายกันไปนะครับในเรื่องเมื่อวานก็จะไปดูที่ท่าปากาแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านดังนั้นก็จะมีกลุ่มองค์กรแกนหลักเป็นผู้นำอชชายหญิง สามพื้นที่ นะครับกลุ่มองค์กรแกนหลัก3พื้นที่ แล้วก็ หมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียง3พื้นที่แล้วก็ตำบลเข้มแข็งตามหลักการนำของเศรษฐกิจเพียง3พื้นที่ นะฮะดังนั้นทีนี้ผมได้นำเรียนนะครับว่า เมื่อก่อนเนี่ย รางวัลเชิดชูเกียรติก็จะมีรางวัลเดียวที่ได้รับเข้าเฝ้าเป็นพระกนิษฐาธิราชเจ้าแต่ระยะ3 ปีหลังมาเนี่ยท่านทรงเมตตา นะครับท่านให้ท่านก็รับสั่งให้ทางกรมการชนเนี่ยนำทั้ง4กิจกรรมเข้าเฝ้า นะฮะแต่นั้นก็เป็นโอกาสอันดีนะถ้าเกิดทางกลุ่มองค์กรแกนหลักของเรา ได้รับถ้าเกิดได้รับการ เป็นตัวแทนของจังหวัดนะครับ เราก็จะได้มีโอกาสได้รับโล่นะครับได้รับโล่แล้วก็ได้รับเข้าเฝ้า
พวกเรารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ ได้เป็นตัวแทน ของชุมชนนะครับที่ประกวดครั้งนี้นะครับก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรตินะครับที่เรามีโอกาสได้เป็นนะครับเนาะ ก็กลุ่มของพวกเรานะครับเป็นกลุ่ม เล็กๆกลุ่มไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าเราก็ มีความตั้งใจที่อยากจะ พัฒนานะครับพัฒนาสิ่งที่อยู่ในชุมชนของพวกเรานะครับก็เริ่มจากกลุ่มเล็กๆในกลุ่มคริสตจักรนะครับกลุ่มคริสตจักรแล้วก็เราก็อยากจะขยายไปนะครับให้กว้างออกไปเนาะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของพวกเราก็คือเรื่องของ การกินนะครับการกินเรื่องของผักพื้นที่ต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะครับที่เราจะ มาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับพี่น้องแล้วก็คนที่เขาปลูกกันอยู่นะครับเนาะเมื่อกี้ที่ท่านศาสตราจารย์ได้พูดว่าอะไรนะครับ3 ปนะครับ ปลูกแล้วก็ปั่นแล้วก็แปลงนะครับแปรรูปนะครับก็ปลูกก็คือ พวกเราครั้งช่วงโควิดนะครับพวกเรามีโอกาสได้แจกต้นกล้า ผักเหลียงนะครับชะอมนะครับใน พี่น้องคริสตจักรของพวกเราเนี่ยนะครับให้ทุกคนกลับไปปลูกคนละ5 ต้น 10 ต้นเพื่อไปเป็นอาหารให้กินนะครับเพื่อเป็นอาหารให้กินในช่วงโควิดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ เราก็ ทำอะไรต่อไม่ถูกครับกินไม่หมดบางทีก็เหลืออย่างนั้นนะครับเหลือแล้วก็เราก็เลยบอกว่าเรามาแปรรูปลองแปรรูปกันดูนะครับแปรรูปอาหารที่อยู่ในพื้นที่ของพวกเราเนี่ยครับ ก็เราก็ได้รับองค์ความรู้นะครับจากหน่วยงานพัฒนารัฐนะครับที่เขาไปดูงานที่ญี่ปุ่นมาเกี่ยวกับแปรรูปอาหารแล้วก็เขากลับมา ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนแล้วก็ พวกเราก็ไปเอาความรู้มาครับแล้วก็กลับมาพัฒนาต่อยอดเป็นผักพื้นถิ่นนะครับผักพื้นบ้านของพวกเราเนาะ11 ชนิดนะครับถึงทุกวันนี้นะครับ